ครับสวัสดีครับคนดูวันนี้ เราจะมาปั้นยมทูตเพื่อแบกทีมนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปรับรูบี้เพื่อมาเปิดกบนะครับ ตอนนี้ยมทูตของเรา ใกล้จะแม็กแล้วอีกสองตัวนะครับ ไปสุ่มกันเลย ต้องออกแล้วนะครับคนดูกบม่วงตัวเดียว เพราะเรามีในคลังตัว อี มานะครับคนดูมาดูกัน เปิด โอ้แม่ โอ้แม่ ได้เดียวครับ นะครับเราก็จะเอาอยู่มทูตแม็กเลยนะครับ เจอชนิดเดียวกัน เรียบร้อยหาตัวหายาก เอาครับคนดูตอนนี้ก็ แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย มาครับคนดูเดี๋ยวเราจะเอายมทูตไปตะลุย PVP กัน แรกนี่โหยมทูตเหมือนกันนะครับ โอ้เกียร์ แต่น่าจะไหวอยู่นะครับ ทีมเรามันทีมสุดตึงนะครับคนดู ดูเริ่มเริ่มเริ่มแปลกๆ กลับไป ไม่จัง เรือครับ แปลก โอ้โหล็อกเข้าใส่เลย ลูกพ่อ ลูกพ่อโอ้โห ยิง ครับ ได้อยู่ สังเกตดูครับ ผีนะครับของคุณพูดครับ เต็มแล้ว ครับ ผมรู้ว่าคือ ที่ เรียบร้อย ไปเกมที่สองนะครับ ไม่มีโดนแน่นอนอย่างนี้ไหวนะครับ น่าจะไหวอยู่นะครับ แต่ตัวยิงโอ้ เรียบร้อยขึ้นหนึ่งนะครับ ไปต่อเกมที่สาม รีทิ้งนะครับไม่ไหวครับตัวบินเขาเก่งเกิน ตัวชนตัวเดียวนะครับกับตัวบินนะครับ มันจะไหวอยู่นะครับ ต้องภาวนาให้เราจบก่อนตัวบินมันตีบ้านเราแตกนะครับไม่งั้นมันบิน ลูกนี้ก็ดีนะ เก็บ โอ้ยต้องด้วย โดนตัวบินตีบ้านเราแทนโอ้ตัว โดนแรง เขาท่านขอโทษ ผมไม่ได้โอ้ยเดียเอาให้นะครับ โดนนี้นะครับ เก็บไปนะ แต่ยังไม่แม็กนี่คิดว่าเสียยาแม่นขึ้นนะ ไม่ไหวแล้วไปเอว รีทิ้งนะครับตัวบินนี่ไม่น่าสู้เลยครับ รีทิ้งนะครับ อืมทีมนี้ โอ้ไอ้เกนะครับ เกียร์ไม่ธรรมดานะครับโดนสองสามชิ้น ต้องลองดูนะครับ <coughs> ลุยกัน อุ้ยกะปิ ครับตัวนี้ ตัวแบก พูดมายืนให้ ไหวเลย มามาครับเรียบร้อย หาไม่อยู่ได้ ถือว่ายมทูตก็เป็นตัวดีเลยนะครับเนี่ย เสกผีได้นะครับมันมายืนให้ นี่ทิ้งก่อนนะ ทีมนี้ไม่น่าไหวนะไอเอลไม่ชอบเลยครับ เอาละครับล็อกแม็กนะครับ ยมทูตโดนแน่นอนนะครับ ล็อกไม่โดนต้องลองดูนะครับคุณดู ดูกันว่าเราจะชนะห้าไม้ติด มีโน้ตเอานะครับแต่ไม่มีโน้ตแน่นอน ยิงสุดจริงครับ โอ้ครับยมทูตดูคิดหมดเลย เห็นดูดีๆนะครับไม่โอ้ ก็ แตก แตก โอ้โหผีนี่เยอะมาก เดียเตา เดียเตาบอกไม่ไหวแล้ว คอแข็งแล้วครับ ผีไม่ โอ้ยสวยครับ หนึ่งคน ครับเอาไปใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับลุยสูงสุดครับ ก็เกาะไว้หน้าบ้าน เรียบร้อย เป็นโอกาสของเราที่ชนะห้าไม้ติดไปได้ ถือว่าแตกได้อยู่นะครับคุณพูดครับ ลองเกียร์รับรองครับยืนตำนานสบายนะครับตัวนี้ ยอดครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคุณดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไร รอติดตามชมนะครับ